สวัสดีค่ะผู้บริหารและพนักงาน CP คะรู้ไหมคะว่ามหกรรมนวัตกรรมบัวบานมีความสำคัญกับ CP ของเรายังไง
งานนี้นะครับนวัตกรรมบัวบานนี่นะครับความรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นเองภายในองค์กรนะครับเป็นความรู้เฉพาะทางนะครับซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่าเพื่อนชาวพนักงาน CP ได้ทำขึ้นมาและสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่เราสามารถไปใช้ได้ทันทีแล้วก็ได้ผลได้ประสิทธิภาพด้วยนะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากดีกว่าความรู้ที่เราไปเรียนรู้เราต้องมาประยุกต์ใช้อีกครั้งหนึ่งครั้งนี้สำเร็จรูปเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญต่อองค์กรเรามากเพราะว่าเรามีหน่วยงานต่างๆอยู่ทั่วประเทศไทยและก็ในต่างประเทศด้วยธุรกิจของเราเนี่ยนะครับก็จะแผ่ขยายไปทั่วทุกแห่งเราสามารถเอาความรู้เนี่ยที่สำเร็จจากแห่งหนึ่งเนี่ยสามารถไปประยุกต์ใช้ได้ผลในที่อื่นๆอีกมากมายนะครับผมถือว่าเป็นความรู้สำเร็จรูปเป็นความรู้ที่มีประโยชน์ต่อเรามากจริงๆนะครับก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่อยากจะเชิญชวนนะพนักงานทุกคนต้องได้เรียนรู้ได้มาชมในงานนี้ด้วยนะครับ
พลาดไม่ได้นะคะ 3-9 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
ซีพีอิ่มใจ